ซานภาค5บทที่662ถังซานพูดอย่างเป็นธรรมชาติมาก ชูร่าเห็นฝ่าบาท ขณะที่เขาพูดเขาได้ดึงเหมยกงจื่อให้หันหลังกลับไปหาจักรพรรดิอสูรพยัคฆ์ขาวผู้ยิ่งใหญ่ซึ่งนั่งอยู่บนโซฟาในบางช่วงเวลา ขอแสดงความนับถือ เหมยกงจื่อรีบตามไปสักการะแต่ใจของเขาเต็มไปด้วยความตกใจ แม้ว่าเธอจะรู้อยู่แล้วว่าถังซานพาตัวเองไปเยี่ยมจักรพรรดิอสูรพยัคฆ์ขาวผู้ยิ่งใหญ่และจักรพรรดิปีศาจแห่งดาบแยกจากกัน แต่เธอก็ไม่คิดว่าถังซานจะใช้วิธีการดังกล่าว ตอนแรกเธอคิดว่าถังซานจะพาเธอไปปีนเขาศักดิ์สิทธิ์ แต่ไม่ต้องสงสัยเลยว่าการได้เห็นจักรพรรดิอสูรพยัคฆ์ขาวผู้ยิ่งใหญ่ด้วยวิธีนี้จะปลอดภัยและเป็นส่วนตัวมากกว่าการปีนเขาศักดิ์สิทธิ์ แน่นอนว่าตอนนี้เธอเข้าใจดีว่าจักรพรรดิอสูรพยัคฆ์ขาวผู้ยิ่งใหญ่ควรทิ้งสติสัมปชัญญะไว้ที่นี่ และตราบใดที่ใครก็ตามบุกรุกเข้ามา เขาจะได้รับการแจ้งเตือนทันที จักรพรรดิอสูรพยัคฆ์ขาวผู้ยิ่งใหญ่กำลังนั่งอยู่บนโซฟา แทนที่จะมองไปที่เหมยกงจื่อเขามองไปยังถังซานด้วยดวงตาที่เร่าร้อน ดวงตาของเขาดูแปลกไปเล็กน้อยเขาขมวดคิ้วเล็กน้อย คุณเป็นสายเลือดกลายพันธุ์หรือเปล่า ถังซานพยักหน้าเล็กน้อยโดยไม่ปฏิเสธ จากนั้นจักรพรรดิอสูรพยัคฆ์ขาวก็หันความสนใจไปที่เหมยกงจื่อ กลับไปสู่รูปลักษณ์ดั้งเดิมของเจ้า เจ้ายังคงมีความงามของมารดาของเจ้าเช่นนี้ได้อย่างไร ใช่ เหมยกงจื่อพยักหน้ารัศมีสีเงินกระพริบบนใบหน้าที่สวยงามของเธอ ฟื้นฟูใบหน้าที่สวยงามแต่เดิมของเธอ เมื่อเห็นใบหน้าของเธอที่คล้ายกับแม่ของเธอมาก จักรพรรดิปีศาจพยัคฆ์ขาวผู้ยิ่งใหญ่อดไม่ได้ที่จะมึนงงเล็กน้อย ยกนิ้วขึ้นและชี้ไปที่โซฟาตรงข้ามเขา จากนั้นถังซานจึงพาเหมยกงจื่อมานั่งตรงข้ามกับจักรพรรดิพยัคฆ์ขาว จักรพรรดิปีศาจพยัคฆ์ขาวกล่าวอย่างเฉยเมย หวังชิงตายแล้ว เหมยกงจื่อพยักหน้าเล็กน้อย จักรพรรดิอสูรเสือขาวกล่าวว่า กลุ่มปีศาจนกยูงสามารถทำให้หลินซีโม่ไม่คิดถึงเมืองเคอรี่ได้แต่หวังชิงมีวิธีการบางอย่างเขาทำได้อย่างไร เหมยกงจื่อตกตะลึงอยู่ครู่หนึ่งจากนั้นก็หันไปมองถังซานโดยไม่รู้ตัว แต่ถังซานไม่ได้พูดอะไรเธอส่ายหัวแล้วพูดว่า ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันจักรพรรดิปีศาจผู้ยิ่งใหญ่ฟีนิกซ์คริสตัลมาถึงแล้ว วันนั้น บอกสิ่งที่คุณรู้ หลังจากฟังคำพูดของเธอจักรพรรดิอสูรพยัคฆ์ขาวผู้ยิ่งใหญ่ก็ขมวดคิ้วเล็กน้อยอย่างอดไม่ได้ เห็นได้ชัดว่าผู้ยิ่งใหญ่ผู้นี้ไม่รู้ว่ากำลังเกิดอะไรขึ้น แม้ว่าถังซานจะรู้แต่เขาไม่มีแผนที่จะพูดในตอนนี้ จักรพรรดิอสูรพยัคฆ์ขาวกล่าวว่า ตอนนี้เจ้าเป็นผู้เฒ่าของเผ่าอสูรนกยูงและเจ้าเมืองแห่งเมืองเคอรี่ กับมัน ซึ่งแสดงให้เห็นถึงความจริงจังของเรื่องนี้ จักรพรรดิอสูรพยัคฆ์ขาวกล่าวอย่างเด็ดขาดว่า เพื่อขจัดความคิดที่รอบคอบทั้งหมดของคุณและต้องการรักษาตำแหน่งเจ้าเมืองของเธอ อันดับแรกให้ทัศนคติของเมืองเคอรี่ที่มีต่อมนุษย์กลับคืนสู่สภาพปกติดังที่เคยเป็นมา ประการที่สองให้ความคิดริเริ่มกับบรรพบุรุษ ศาลเสนอให้แยกเลือดมนุษย์ของเขาเองและพึ่งพาเลือดของเผ่าอสูรนกยูงและของฉันอย่างสมบูรณ์ ในกรณีนี้ฉันสามารถสนับสนุนคุณได้และฉันมีระดับความมั่นใจที่จะเกลี้ยกล่อมจักรพรรดิบางคนให้สนับสนุนคุณ ในอนาคตไม่ใช่ว่าไม่มีความสำเร็จของจักรพรรดิเป็นไปได้มีหลายจักรพรรดิที่แก่แล้ว ไม่วิธีนี้ใช้ไม่ได้ผล คราวนี้เหมยกงจือไม่ได้ไปหาถังซาน ใบหน้าสวยของเธอมองดูจักรพรรดิอสูรพยัคฆ์ขาวผู้ยิ่งใหญ่อย่างดื้อรั้น บทที่ 663 ฉันเป็นมนุษย์ไม่ว่าเลือดชนิดใดจะไหลผ่านตัวฉันก็เป็นมนุษย์ ฉันโตมากับแม่และแม่ก็บอกฉันเสมอว่าเราเป็นมนุษย์ ฉันได้เห็นความทุกข์ของมนุษย์มามากแล้ว จุดประสงค์ของฉันในฐานะเจ้าเมืองคือการช่วยมนุษย์เรา ให้พื้นที่อยู่อาศัยแก่มนุษย์และจะไม่ทำหน้าที่เป็นทาสคนใช้หรือแม้แต่อาหารอีกต่อไปดังนั้นไม่ว่าอย่างไรฉันจะไม่แยกเลือดมนุษย์ออกจากกัน เมื่อเทียบกับการจับกุมครั้งก่อน ในขณะนี้น้ำเสียงของเธอแน่วแน่และเด็ดขาดโดยไม่ลังเลใดๆ ในตาของจักรพรรดิอสูรพยัคฆ์ขาวก็เย็นลงทันที และเขาพูดอย่างเย็นชาว่า ถ้าอย่างนั้นก็ไม่มีอะไรจะพูด ถ้าเจ้าต้องการจะติดพันถึงความตาย ไม่มีใครสามารถปกป้องเจ้าได้ เหมยกงจือกำลังจะพูดอะไรบางอย่าง แต่ฝ่ามือของเขาถูกห้อมล้อมด้วยความอบอุ่น ความดื้อรั้นในหัวใจของเธอดูเหมือนจะได้รับการสนับสนุนซึ่งทำให้อารมณ์ของเธอมั่นคงขึ้นเล็กน้อย ขณะที่จับมือเธอถังซานกล่าวด้วยเสียงลึก ฉันเข้าใจถึงความกังวลของฝ่าบาทและขอบคุณมากสำหรับความเข้าใจของคุณ แต่อย่างที่เสี่ยวเหมยกล่าวว่าเราทุกคนมีเลือดมนุษย์ไหลผ่านเรา เราไม่สามารถดูของเราเองได้คนเรากลายเป็นทาสและอาหารเสมอมีคนสู้เสมอแม้ว่าเราจะล้มเหลวเราต้องพยายามไม่เช่นนั้นกระดูกสันหลังของมนุษย์จะไม่สามารถยืดขึ้นได้ จักรพรรดิอสูรพยัคฆ์ขาวผู้ยิ่งใหญ่มองเขาด้วยสายตาเคร่งขรึม เจ้าเป็นชูร่าจากเมื่อก่อนใช่หรือไม่ ถังซานพยักหน้าเล็กน้อย จักรพรรดิอสูรพยัคฆ์ขาวกล่าวอย่างเฉยเมย รัศมีของคุณเปลี่ยนไปมากและดูเหมือนว่าคุณพัฒนาขึ้นแล้ว เธอได้เข้าสู่ระดับเทพแล้วด้วย แต่คุณต้องเข้าใจว่าต่อหน้าจักรพรรดิความแข็งแกร่งเพียงเล็กน้อยของคุณเป็นเพียงหยดในทะเลตราบใดที่ราชสำนักต้องการจะทำการขยี้เจ้าก็ง่ายพอๆกับบทมดคติเตือนใจของข้าคือแค่บอกเจ้าว่าเจ้าจะเผชิญอะไร ส่วนวิธีการทำนั้นมันเป็นเรื่องของตัวเจ้าเอง แค่นั้นแหละ พูดเสร็จก็ยืนขึ้น ฝ่าบาทโปรดรอสักครู่ ถังซานก็ลุกขึ้นแต่หยุดจักรพรรดิอสูรพยัคฆ์ขาวผู้ยิ่งใหญ่ที่เห็นได้ชัดว่ากำลังจะจากไป จักรพรรดิอสูรพยัคฆ์ขาวผู้ยิ่งใหญ่กล่าวอย่างเฉยเมย ยังไม่เพียงพอที่จะบอกว่าเต๋าแตกต่างออกไป จะมีอะไรอีกเล่าถ้าไม้ที่เน่าเสียแกะสลักไม่ได้ ถังซานพูดอย่างเคร่งขรึม ถ้าเราเลือกที่จะแลกเปลี่ยนผลประโยชน์ละ เราขอการสนับสนุนจากคุณได้ไหม จักรพรรดิอสูรพยัคฆ์ขาวผู้ยิ่งใหญ่ประหลาดใจเป็นครั้งแรก แลกผลประโยชน์ทำไมเจ้าต้องการมอบเมืองเคอรี่ให้ฉันด้วยหรือฉันมีเมืองหลักอยู่แล้วและศาลบรรพบุรุษจะอนุญาตไม่ได้ เพื่อควบคุมอันที่สองอแท้งซานส่ายหัวและพูดว่า ไม่ใช่เมืองเคอรี่ จักรพรรดิอสูรพยัคฆ์ขาวกล่าวอย่างเย็นชาว่า นอกจากเมืองเคอรี่แล้วเจ้ายังต้องแลกชิกอะไรอีกในสายตาข้าไม่เห็นมีอะไรมากมาย ถังซานชี้ไปที่รูปแบบเทเลพอร์ตบนพื้นข้างๆเขา และพูดว่า ถ้าเป็นเช่นนี้และนี่เป็นเพียงผลิตภัณฑ์เพียงครึ่งเดียว รูปแบบการเคลื่อนย้ายที่เสร็จสิ้นที่ฉันสร้างสามารถเคลื่อนย้ายได้ในระยะไกล ด้วยการเพาะปลูกที่เพียงพอแม้ว่าจะเป็นไปไม่ได้ที่จะไปจากปลายด้านหนึ่งของทวีปไปยังอีกด้านหนึ่งในทันที รูม่านตาของจักรพรรดิอสูรพยัคฆ์ขาวหดเล็กๆน้อยๆอันที่จริงเขาเพิ่งศึกษาวงกลมเวทมนต์นี้ ยิ่งเขาศึกษามากเท่าไหร่ก็ยิ่งรู้สึกลึกลับมากขึ้นเท่านั้น อย่างไรก็ตามวงกลมเชื่อมต่อกันและไม่สามารถวิเคราะห์ได้อย่างสมบูรณ์ เพราะเมื่อสัมผัสมากเกินไปวงกลมจะทำลายตัวเอง สิ่งนี้ทำให้จักรพรรดิอสูรพยัคฆ์ขาวเสียใจอย่างสุดซึ้ง ถ้าเขาไม่ได้ค้นคว้าเกี่ยวกับวงเวทมนต์นี้และให้ความสำคัญกับสถานที่นี้มาก มันจะไม่เร่งรีบทันทีที่เหมยกงจือและถังซานมาถึง อย่างไรก็ตามหลังจากคิดอยู่ครู่หนึ่งมันก็ส่ายหัวและพูดว่า ไม่เพียงพอคุณต้องรู้ว่าสิ่งที่คุณอยากทำนั้นเป็นงานที่แทบจะเป็นไปไม่ได้เลย ต้องการให้ฉันทำอะไรที่ไม่มีความหมายก็พอ หลังจากที่ถังซานครุ่นคิดอยู่ครู่หนึ่ง เขาก็พูดว่า แล้วเรื่องนี้ล่ะ ขณะที่เขาพูดเขาก็ก้าวไปข้างหน้าและดวงตาจิ้งจอกสวรรค์ซึ่งเดิมใช้เพื่อปกปิดลมหายใจของเขา มาบรรจบกันและปลดปล่อยความผันผวนของสายเลือดของเขาเอง ทันใดนั้นลำแสงสองดวงก็ปะทุขึ้นในดวงตาของจักรพรรดิอสูรพยัคฆ์ขาวผู้ยิ่งใหญ่ และเกือบจะในทันทีต่อมามันก็ตบถังซานด้วยฝ่ามือ เหมยกงจือตกใจอุทานด้วยความประหลาดใจและกำลังจะก้าวไปข้างหน้าแต่ถังซานดึงรั้งไว้ ปัง จักรพรรดิอสูรพยัคฆ์ขาวผู้ยิ่งใหญ่ตบหน้าอกของถังซานอย่างไม่มีแรง เพียงแค่กดฝ่ามือกว้างของเขาที่นั่น ทันใดนั้นใบหน้าของจักรพรรดิปีศาจผู้ยิ่งใหญ่ก็เปลี่ยนไป การเปลี่ยนแปลงที่รุนแรงมากและดวงตาของเขาเต็มไปด้วยความตกใจ แม้แต่มองไปที่ถังซานด้วยความไม่เชื่อ ไม่มันเป็นไปไม่ได้แม้ว่าเราจะทำไม่ได้คุณทำได้อย่างไร เสียงของจักรพรรดิอสูรพยัคฆ์ขาวเพิ่มขึ้นเล็กน้อย ถังซานพูดว่า นี่มีคุณสมบัติที่จะได้รับการสนับสนุนจากจักรพรรดิหรือไม่ จักรพรรดิอสูรพยัคฆ์ขาวสูดหายใจเข้าลึกๆแล้วกลับมานั่งที่โซฟา ถังซานยังดึงเหมยกงจือกลับไปที่โซฟาและนั่งลง สิ่งที่เขาทำให้จักรพรรดิอสูรพยัคฆ์ขาวผู้ยิ่งใหญ่รู้สึกเรียบง่ายมาก มันคือออร่าสายเลือดที่แปลงร่างเป็นปีศาจสีทองของเขาเอง ในฐานะรุ่นของจักรพรรดิปีศาจพยัคฆ์ขาวผู้ยิ่งใหญ่เข้าใจทันทีว่ามันคืออะไรเมื่อเขารู้สึกถึงความผันผวนในสายเลือดของเขา นี่คือสิ่งที่ราชาปีศาจนกยูงผู้ยิ่งใหญ่ไม่เข้าใจในตอนแรก เพราะอาณาจักรของราชาปีศาจนกยูงนั้นไม่เพียงพอ และเขาไม่ได้ติดตามแง่มุมนี้สำหรับจักรพรรดิทั้งหมดนี่คือสิ่งที่พวกเขากำลังมองหา เพราะนี่คือสิ่งที่สามารถทำให้พวกเขาก้าวไปอีกระดับและก้าวต่อไปได้ สายเลือดเป็นรากฐานของสัตว์ประหลาดและวิญญาณ และความแข็งแกร่งของสายเลือดเป็นตัวกำหนดศักยภาพและอนาคต ท่วงท่าของจักรพรรดินั้นเป็นคำชมที่แรงที่สุดแล้ว แต่ก็ยังเป็นสายเลือดระดับแรกหรือสายเลือดชั้นที่หนึ่งระดับบนสุดที่สามารถนำสายเลือดระดับที่หนึ่งไปสุดขั้วจนกลายเป็นจักรพรรดิและทะลวงผ่านถึงลำดับที่12อย่างไรก็ตามเป็นเวลานับหมื่นปีแล้วที่จักรพรรอาเสด็จมาในทวีปนี้ จักรพรรดิแห่งราชวงศ์ทั้งหมดกำลังศึกษาปัญหา นั่นคือวิธีการสัมผัสระดับที่สูงขึ้นหรือมีระดับความสามารถที่สูงกว่า จักรพรรดิแห่งราชสำนักบรรพบุรุษเห็นพ้องต้องกันในสองประการประการแรกคือต้องมีระดับการดำรงอยู่สูงกว่าจักรพรรดิ ยิ่งจักรพรรดิมีอำนาจมากเท่าไร พระองค์ก็จะยิ่งรู้สึกแข็งแกร่งและมั่นใจมากขึ้นเท่านั้น อีกประการหนึ่งคือหากคุณต้องการสัมผัสระดับที่สูงขึ้น สายเลือดปัจจุบันของคุณไม่เพียงพอ คุณต้องพัฒนาสายเลือดที่แข็งแรงขึ้นก่อนที่คุณจะสามารถสัมผัสระดับที่สูงขึ้นได้ ด้วยเหตุผลนี้ฉันไม่รู้ว่ามีจักรพรรดิกี่องค์ที่ทำงานหนักเพื่อศึกษา และยังมีจักรพรรดิที่ทรงอานุภาพสูงอีกมากมายที่สิ้นพระชนม์อย่างกะทันหันเนื่องจากการฟันเฟืองของสายเลือดในระหว่างกระบวนการวิจัย เมื่อเวลาผ่านไปการวิจัยของจักรพรรดิในพื้นที่นี้ค่อยๆลดลงเพราะพวกเขาอาจรู้สึกไม่ชัดเจนว่ามีมือที่มองไม่เห็นอยู่ในโลกนี้ ปราบปรามพวกเขาป้องกันไม่ให้ก้าวไปสู่ความเป็นไปได้อีกระดับหนึ่ง นี่ก็เหมือนกับที่จักรพรรดิปีศาจพยัคฆ์ขาวกล่าวกับเหมยกงจื่อว่ามีจำนวนจักรพรรดิที่โลกนี้อนุญาตจำนวนจำกัดก็ยังเป็นความจริง แต่ในตอนนี้เมื่อจักรพรรดิอสูรพยัคฆ์ขาวผู้ยิ่งใหญ่รู้สึกถึงรัศมีของสายเลือดสีทองบนร่างของถังซานเขาก็ตกใจเกินคำบรรยายในทันที เพราะมันแน่ใจอย่างยิ่งว่าระดับแรกไม่ได้อธิบายไว้อย่างแน่นอน สายเลือดความแข็งแกร่ง ด้วยความแข็งแกร่งของเขาทำไมเขาถึงมองไม่เห็นว่าถังซานยังไม่ทะลวงจนกลายเป็นพระเจ้า ก่อนที่จะกลายเป็นเทพเจ้าความแข็งแกร่งของสายเลือดถึงระดับดังกล่าว มันช่างน่าเหลือเชื่อมาก อย่างไรก็ตามความจริงอยู่ตรงหน้าเขาดังนั้นเขาจึงงอเชื่อไม่ได้นั่นเป็นเหตุผลที่เขาวางมือบนมันด้วยตัวเอง เพื่อสัมผัสถึงความแข็งแกร่งของสายเลือดขององค์การเปลี่ยนแปลงของถังซานอย่างรอบคอบ จากนั้นเขาก็มั่นใจ แม้ว่าเขาจะรู้ว่าสิ่งนี้อาจไม่เป็นประโยชน์สำหรับเขา แต่อย่างน้อยมันก็เป็นโอกาส ในฐานะจักรพรรดิและจักรพรรดิอาวุโสรุ่นเก่า สำหรับเขาไม่มีอะไรน่าดึงดูดใจไปกว่าการก้าวต่อไป บางทีการก้าวไปอีกขั้นหนึ่งเขาจะสามารถก้าวข้ามการปราบปรามของโลกนี้ได้ ในขณะนี้วิธีที่จักรพรรดิอสูรพยัคฆ์ขาวผู้ยิ่งใหญ่มองถังซานได้เปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิง คุณทำได้อย่างไร จักรพรรดิอสูรพยัคฆ์ขาวถามเสียงเข้ม